สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผมมีรถอัปเดตเข้ามาใหม่1คันครับวันนี้ครับขอนำเสนอ Toyota Hilux Vigo เครื่อง 2.5 คันนี้เป็นรุ่นตัว E ครับโฉมโมเดลปี คันนี้ปี 07 นะครับเป็นกระบะแคบ นะครับเป็นเครื่องดีเซล นะครับ 2,500 ซีซี รถคันนี้เครื่อง 2.5 ปี 07 เครื่องเดิมบล็อกเดิมครับ นะครับเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับรถคันนี้อยู่จังหวัดขอนแก่นครับเล่มเอกสารครบหมดเลยนะครับค่าตัวครับ 195,000 บาทนะครับ นี่หมายเลขขาหน้าเห็นชัดเจนพวกองค์ประกอบความเดิมตัวรถนะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับคันนี้นะครับลูกค้านะครับคนก่อนนะครับ แกเพิ่งเปลี่ยนโช้คมานะครับโช้คใหม่เลยนะครับนี่นะครับพวกนี้เดิมหมดเลย นะครับลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนโช้คมาแล้วก็ มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายของเหลวทุกประการในตัวรถลูกค้าเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนจาก B-Quik เลยนะครับยางก็ปี 2023 ยางดีสโตนปี 2023 ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับยางใหม่มากๆนะครับแม็กก็เพิ่งจัดทรงให้เรียบร้อยแม็กเดิมของตัวแรกเป็นแบบนี้เลยแล้วยางดีสโตนสัปดาห์ที่ 24 ปี 2023 โอ้โห ได้แค่ไม่กี่เดือนเองยางนะครับก็ใช้กันอีกประมาณ 3-4 ปีเลยนะครับสีสันตัวรถสวยครับ นะครับ รถเดิมไม่เคยโดนชนแต่เข็บเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนทุกจุดทุกมุมนะครับ ดอกยางหนาๆเลยนะครับลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาของเหลวลูกค้าเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รุ่นตัว E ครับคันนี้กันชนท้ายต่างๆอยู่ครบครับ ราคาค่าตัว 195,000 บาทนะครับ ได้วีโก้แล้วครับ ราคาไม่เกิน 200,000 งบประมาณนี้นะครับพรุ่งนี้โครงสร้างเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับท่านใดเข้ามานะครับติดตามทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับรถมือ2ขอนแก่นฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกดไลค์นะครับ ถ้าชอบในคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือถ้าสนใจนะครับ คันนี้หรือไม่สนใจคันนี้ท่านกดติดตามไว้มีคันอื่นเข้ามาท่านเห็นก่อนเพื่อนแน่นอนนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสาร ผมลงคลิปให้ดูทุกวันเลยนะครับ เชสซีสวยยางอะไหล่ติดให้อยู่ครบนะครับสังเกตครับโช้คจะใหม่ๆหน่อย โช้คลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมา KYB โช้คเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่4ต้นเลยนะครับทั้งหน้าและหลังไม่ต้องไปทำอะไรเลยแล้วก็เฟืองท้ายของเหลวต่างๆลูกค้าเปลี่ยนให้อีก 40,000 กิโลค่อยไปจัดการต่อ นะฮะ บีควิกนั้นอีก 40,000 กิโล นะครับ โอ้โห ใช้กันยาวๆครับสีสันตัวรถตัวถังสวยนะครับ นะครับรอบนอกเป็นประมาณนี้ครับภายในห้องเครื่องดูกันแล้วนะครับเดี๋ยวมารับชมภายในกันครับ ภายในวีโก้ปี07ครับ เครื่อง 2005 ครับกระบะแคปสีสันตัวรถสวยครับดูดีได้กระจกไฟฟ้าทุกบานออโต้คนขับครับ นะครับตามคอนโซลหน้าสวยกระจกเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับ คอนโซลไม่มีแตกไม่มีร้าวดูดีครับรถดูดีเทปวิทยุเดิมจากโรงงานตอนนี้ปรับเป็นแบบ manual เกียร์ ตัวนี้5 speed นะครับนี่ เลขไมล์ 202,000 โลนะครับ ภายในรถดูดีครับมีที่วางขวดน้ำได้แก้วน้ำก็ได้นะครับตรงนี้เปิดพับเก็บได้นะครับ นี่ตัวนี้ความดันลมยางนะครับเป็นสติ๊กเกอร์ลมยางก็จะอยู่ครบให้หมดเลยนะครับก็คือองค์ประกอบความเดิมของตัวรถนะครับ กระบะแคปด้านหลังก็สวยงามดูดีครับ ตัวนี้ยังเป็นแคปเปิดไม่ได้ถ้าเป็นแคปเปิดได้ราคาก็จะ 200,000 ขึ้นนะครับตัวนี้จะเป็นแคปเปิดไม่ได้ราคาก็เลยจะถูกนะครับ เดี๋ยวมารับชม ฝั่งทางนั้นกันแล้วก็เดี๋ยวจะพามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องแล้วก็สรุปจบกันในเรื่องช่วงล่างลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรต่อนะครับ คนเก่าดูแลดีมากนะครับ คนเก่าดูแลดีมากนะครับ นี่ นะครับใบเสร็จอะไรอยู่นั่นหมดเลยนะครับลูกค้าเปลี่ยนมานะครับหมื่นกว่าครับนะครับ โอเคนี่คือมุมมองภายในภายนอกครับตัวรถเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงเครื่องกันนะครับจะได้สรุปจบนะครับเดี๋ยวจะให้ดูการทำงานของตัวคอมแอร์ระบบสายพานนะครับการทำงานของเครื่องยนต์นะครับจะให้ฟังเสียง ติดแล้วครับมาฟังเสียงกันเลยครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ การทำงานของเครื่องยนต์ปกติระบบทำงานของเหลวปกตินะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ภาษีหมดเดือนกรกฎาคม67กรกฎาคมภาษีไม่ขาดนะครับภาษีก็ถูกๆครับปีละ 1,050 บาทถูกมากเลยนะครับแล้วก็รวมพรบเนี่ยอยู่ประมาณ 500-600 ก็อยู่ราวๆประมาณ 1,600 1,700ประมาณนี้นะครับตลอก็ตรวจสภาพก็200 บาทนะครับ ก็ไม่เกิน 2,000 ง่ายๆครับ ถูกๆครับ ปีละ 2,000 เสียภาษีนะครับ ก็สบายครับวีโก้เครื่อง2,500ตัวประหยัด ท่านใดสนใจโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนนี้เลยสำหรับวันนี้ครับ ผมไลออนจากช่องรถมือสองขอนแก่น ลูกค้าที่รับชมทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร ที่จะเข้ามาทุกๆวันนะครับ ช่วงตอนเย็นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ